โปรดอ่านคำเตือน More+Game
สวัสดี เพื่อนๆชาวมอพัดเกมด้วยนะ ติดคอนิดหน่อยโอเคก็ วันนี้อยู่กับ World Wide Card Game เหมือนเดิมนะวันนี้ก็ วันนี้ไม่ได้มาแกะกล่องรีวิวเนาะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันปกติ <laughs> วันนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะแวนการ์ดไทยนะฮะแวนการ์ดไทยก็มาดำเนินมาถึงภาค movie แล้วเนาะ movie ก็ จบภาค movie ก็จะขึ้นภาคแวนการ์ด G นะฮะแวนการ์ด G ก็จะเป็นการ unit ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นการ์ดเกรด4นะฮะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะโอเคการ์ดเกรด4นะฮะ เกรด4ทุกใบก็จะมีความสามารถนะในการ triple drive นะครับผมก็คือการเช็ค damage เนี่ย3ใบนะฮะ ก็เพิ่มอัตราการ critical <laughs> นะครับผมหรือ heal ก็ว่านไปนะฮะก็โอเคทีนี้เรามาพูดถึงการทำไงให้แวนเป็นเกรด4เนาะโอเค สำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเล่นแวนญี่ปุ่นนะก็อาจจะงงๆนิดนึงนะฮะ วิธีการทำให้แวนเป็นเกรด4เนาะโอเค เงื่อนไขแรกก็คือว่าแวนเราต้องเป็นเกรด3เกรด3ปุ๊บพอแวนเราเป็นเกรด3ปุ๊บเงื่อนไขเราผ่านแล้วเงื่อนไขแรกนะฮะเงื่อนไขที่2คือฝ่ายตรงข้ามต้องเป็นเกรด3เนาะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเกรด2เราไม่สามารถ stride เป็นเกรด4ได้นะฮะโอเคก็หลักการก็คล้ายๆลีเจี้ยนเลยนะฮะ ก็คือเขาต้องเป็นเกรด3ก่อนสมมุติว่าเขาเป็นเกรด3สมมุติทึบ มาในถึง turn เรานะฮะ ในถึง turn เราในช่วง stride เนาะต้องผ่านรู้สึกว่าต้องผ่าน ride phase ก่อนนะฮะ ride phase แล้วก็มา stride phase เป็นเกรด4เนาะ การ stride ทำได้ยังไงนะฮะก็ทำได้ อยู่2วิธีด้วยกันนะครับผม วิธีแรกก็คือว่ามันจะมีการ์ดใบหนึ่งนะฮะเป็นเกรด1เนาะเป็นการ์ดใบพิเศษนะฮะก็ มันบอกว่าทิ้งการ์ด ใบนี้จากในมือนะฮะ แล้วก็สามารถ stride ได้เลยนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นการเป็นการ์ดทิ้ง stride เนาะโอเค กับอย่างที่2คือ ทิ้งการ์ดในมือนะฮะที่ เกรด3นะครับผมทิ้งการ์ดในมือยังไงก็ได้ผลลัพธ์เท่ากับ3อย่างนี้ดีกว่านะครับอาจจะเป็นทิ้ง3นะครับแล้ว stride หรือว่าจะเป็นทิ้ง2กับ1นะครับแล้ว stride หรือว่าจะเป็น1 3ใบ stride ก็ได้นะฮะไม่ผิดโอเค ทีนี้ stride แล้วทำยังไงนะฮะ stride แล้ว การ์ดเกรด4นะครับอันนี้เป็นการ์ดเกรด4เนาะ การ์ดเกรด4จะอยู่นอกกองนะจะไม่รวมกับกองธรรมดาของเราเนาะก็คือว่าการ์ด ตรง G unit ก็จะเป็น จะใส่ได้8ใบนะฮะผม ก็จะเหมือนเดิมก็คือว่าใส่หน้าซ้ำได้4ใบนะฮะแล้วก็ สูงสุดไม่เกิน8ใบโอเค นะครับ พอเราทิ้ง stride เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็ เลือกการ์ด จากในกอง G unit เนาะ1ใบ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเห็นนะฮะว่าเรามีการ์ดอะไรบ้างนะฮะในนี้สมมติว่าพี่เลือกใบนี้แล้วกันนะสวยดีนะฮะ stride ปุ๊บนะฮะลงมาทับ ลงมาทับ ฟีเซลเซลที่เขวเลย <laughs> โอเค ลงมาทับเกรด3นะครับผม พลังนะฮะพลังจะเพิ่มยังไงนะฮะพลังก็ จะเห็นว่าเกรด4นะฮะจะบอกว่าเป็น 15,000 เนาะแล้วก็เป็นเลขบวกเนาะฮะ ก็คือว่ามันจะบวกพลัง ตรงเนี้ยบวกกับตัว van ของเราเขาเรียกว่า heart นะฮะ heart ที่เป็นเกรด3บวกเข้าไปก็จะเป็น26,000นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เวลาตีก็เช็ค3ใบนะครับผม ทีนี้พอจบ turn เรานะฮะการ์ดที่ เป็นเกรด4เนาะก็จะกลับตรงนี้แต่ว่าจะหงายหน้านะก็คือว่าไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะใช้งาน stride ใน turn ต่อไปก็ต้องเป็นการ์ดที่คว่ำอยู่เนาะโอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าการ stride เป็นเกรด4นะฮะไม่ยากเลยนะครับผม เพียงแค่เรามีการการ์ดทิ้ง stride หรือว่าในมือเรามีผลรวมครบ3เนาะโอเค ก็ถ้าวันนี้พูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะวันนี้ อาจจะมึนๆนิดหน่อยโอเคก็อ้อลืมบอกไปนะ clan ที่พี่เอามาก็เป็นการ์ดของพี่เองแหละเป็น clan Dark Irregular นะฮะ ในภาค G เนาะ concept deck ก็ง่ายๆเลยฮะ charge soul เพื่อมีพลังนะฮะ charge soul เพื่อเกิด skill โอเคสำหรับนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมนะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม